สวัสดีครับเพื่อนๆล่าสุดก็มีบทความหนึ่งนะน่าสนใจเขาบอกว่าเวียดนามเนี่ยอาจจะเป็นเสือเศรษฐกิจรายต่อไป ประมาณว่าเป็นเสือหลับของเอเชียเทียบเท่าญี่ปุ่นประมาณนั้นเลย โอ้ก็เป็นเรื่องที่น่าตกใจมากเลยนะที่คิดกันได้ขนาดนี้ เขาบอกว่าเวียดนามเนี่ยกำลังกลายเป็นปาฏิหาริย์ทางเศรษฐกิจในเอเชียอย่างช้าๆนะ เศรษฐกิจของประเทศเวียดนามในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยวัดจากผลิตภัณฑ์รวมของมวลภายในประเทศก็คือ GDP มีการเติบโตอย่างมากในพื้นที่ที่น้อย แล้วการเติบโตที่คาดการไว้เนี่ยสักวันหนึ่งมันก็จะไปถึงจุดสูงสุดที่ญี่ปุ่นเคยไปถึงได้ ในยุคสมัยก่อนเนี่ยเศรษฐกิจญี่ปุ่นก็มีความเสียหายจากสงครามโลกครั้งที่ 2 ประเทศก็ต้องการความช่วยเหลืออย่างมากในช่วงนั้น อาหารอะไรก็ขาดแคลนบ้านเมืองก็อยู่ด้วยความยากลำบากในช่วงนั้น แต่เขาก็ยังเศรษฐกิจมาถึงจุดนี้ได้ เขาก็คาดการเอาความเชื่อมโยงเหล่านี้มาคิดว่าเวียดนามก็มีโอกาสมากมายที่จะทำในสิ่งที่ญี่ปุ่นทำได้ ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นความเชื่อมโยงแบบไหนนะ แล้วก็อาจจะเจริญเหนือกว่าญี่ปุ่นด้วยซ้ำ โดยที่ปัจจุบันนี้เวียดนามอยู่ในยุคแห่งความทันสมัยอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง รวมไปถึงความก้าวหน้าทางนวัตกรรมแบบไม่มีที่สิ้นสุด เวียดนามสามารถเป็นญี่ปุ่นรายต่อไปได้อย่างแน่นอน พูดถึงเรื่องเศรษฐกิจในประเทศเนี่ยก็มีการแข่งขันที่สูงขึ้น มีบริษัทระดับโลกมากมาย แล้วก็กลายเป็นประเทศที่มุ่งเน้นการส่งออก เพื่อที่จะให้เข้าใจความก้าวหน้าของเราเนี่ยสิ่งที่สำคัญกว่าก็คือต้องเข้าใจว่าญี่ปุ่นกลายเป็นแบบนั้นได้อย่างไร ที่ว่ากลายเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจเป็นช่วงๆเนี่ยแล้วก็ดูว่าเวียดนามสามารถเลียนแบบความสำเร็จดังกล่าวได้หรือไม่ หรือไม่ก็อาจจะทำได้ดีกว่านั้น โดยที่ในประเทศจะต้องมีความร่วมมือระหว่างภาครัฐและภาคอุตสาหกรรม รัฐบาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งผ่านกระทรวงการค้าระหว่างประเทศและอุตสาหกรรม MITI ซึ่งแนวทางเหล่านี้ทำให้ญี่ปุ่นที่ตกอยู่ในภาวะความยากจนจากสงครามเนี่ยกลายเป็นผู้นำมาแล้ว จากผู้ที่เสียหายจากสงครามกลายเป็นผู้นำทางเศรษฐกิจระดับโลก ความสำเร็จของโมเดลนี้สะท้อนให้เห็นในการเติบโตอย่างรวดเร็วของอุตสาหกรรมญี่ปุ่น โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมเช่นรถยนต์และอิเล็กทรอนิกส์ เวียดนามในทุกวันนี้ก็ค่อนข้างคล้ายๆกันนะ แต่ว่าทั้งสองอย่างมีความแตกต่างที่สำคัญก็คือ ขอบเขตและลักษณะของการแทรกแซงของรัฐบาลในเวียดนาม ก็ดูแล้วเหมือนจะเป็นเรื่องเพ้อฝันหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ เห็นแต่บอกว่าถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนี้ถ้าอย่างนั้นแล้วเวียดนามก็จะอย่างนั้นอย่างนี้ มันก็น่าจะเป็นแนวทางของชาวเวียดนามที่อยากจะแบบว่าให้ประเทศตัวเองเจริญนะ แล้วก็วาดฝันไว้ว่าสักวันหนึ่งอาจจะเป็นอย่างญี่ปุ่น จริงๆเราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาทำไมเขาถึงมีแนวคิดแบบนี้ขึ้นมาได้ ถึงขั้นขนาดที่ว่าอีกไม่นานเนี่ยจะแซงญี่ปุ่นแล้ว แต่ญี่ปุ่นก็ไม่ได้หยุดเติบโตนะ ญี่ปุ่นก็ไปขึ้นเรื่อยๆเหมือนกัน มาดูทางด้านความเห็นบ้างดีกว่าว่าเขาคิดกันยังไงบ้างกับบทความประมาณนี้ ที่ว่าเวียดนามคือเสือเอเชียตัวต่อไปนะคนแรกนี้เขาก็บอกว่าทุกประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะร่ำรวยแล้วก็ร่ำรวยมากขึ้น รวมถึงเวียดนาม ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย ไทย และอินโดนีเซีย GDP รวมของทั้ง 5 ประเทศนี้จะเพิ่มเป็น 2 เท่าได้อย่างง่ายดายในอีก 10-12 ปีข้างหน้า ความเห็นคนต่อมาเขาก็บอกว่า ประเทศในระดับเดียวกันเนี่ยจะไม่มีความแตกต่างกันมากนัก ดังนั้นมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะมีประเทศใดประเทศหนึ่งเป็นเสือ แนวคิดดังกล่าวเนี่ยมันล้าสมัยไปแล้ว ความเห็นคนต่อมาเขาบอกว่า หยุดนะ ชื่อหัวข้อแบบนี้มาทำให้ฉันอายในฐานะคนเวียดนาม นี่แหละคนจริงอยู่ในโลกแห่งความจริง ความเห็นคนต่อมานี่เขาบอกว่า ไม่มีประเทศใดที่จะมาแทนที่จีนได้ แต่สหรัฐน่ะจะบังคับให้มีการสนับสนุนการผลิตกับเม็กซิโก เวียดนาม อินโดนีเซีย และอินเดีย อาจจะมีฟิลิปปินส์ด้วย ทางสหรัฐจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้เศรษฐกิจจีนซบเซาเหมือนที่ทำกับญี่ปุ่น ส่วนประเทศที่อยู่ตรงกลางๆเลยเนี่ยจะชนะมากที่สุด มันจะเป็นความเจริญรุ่งเรืองในภูมิภาคที่เพิ่มขึ้น ไม่เพียงแค่ความเจริญรุ่งเรืองของเวียดนามเท่านั้น ประมาณว่าถ้าสหรัฐกับญี่ปุ่นเคารพกันเนี่ย เราไม่ต้องเข้าไปยุ่งกับทั้งสองฝ่ายนี้เราอยู่กลางๆสบายๆแบบนั้นถึงจะเจริญ คนต่อมานี่เขาบอกว่าเคยเดินทางไปทำธุรกิจที่เวียดนามบ่อยครั้งนะในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ย นี่ไม่รวมช่วงที่มีการระบาดใหญ่ของโควิด เขาบอกว่าเขารู้สึกผิดหวังกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของรถไฟใต้ดิน แล้วก็การขยายถนน ทางรัฐบาลเวียดนามนี่ต้องการแนวทางแบบองค์รวมมากขึ้น เพื่อที่จะวางแผนแล้วก็ปฏิรูปนครโฮจิมินห์กับฮานอยให้กลายเป็นเมืองระดับโลก ก็คือต้องพยายามให้มากขึ้นกว่านี้อีกนะไม่ใช่แค่นี้ แต่เขาก็รู้สึกยินดีนะที่ได้เห็นการลงทุนจากต่างประเทศที่นำการเติบโตทางเศรษฐกิจมาสู่เวียดนาม แต่เวียดนามนะจำเป็นต้องขี่บนคลื่นเนี้ยเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศให้ได้ แล้วเขาก็เทียบกับทางจีนว่าจีนก็ทำผลงานได้ดีมากทั้งถนนระบบรถไฟสะพาน ช่วยให้สามารถเชื่อมต่อเครือข่ายระหว่างเมืองได้อย่างรวดเร็ว และเขาก็พูดถึงกรุงเทพด้วยนะเขาบอกว่ากรุงเทพมหานครและจาการ์ตาเนี่ยล้มเหลวในเรื่องระบบขนส่งสาธารณะ ล้มเหลวในเรื่องขนส่งสาธารณะไอ้นี่มันเคยมาประเทศไทยไหมเนี่ยเขาชมกันทั่วโลกในเรื่องระบบขนส่งสาธารณะในประเทศไทย และเขาก็บอกนะว่าฉันชอบเวียดนามมาก และหวังว่าจะมีระบบขนส่งสาธารณะที่สะอาดและดีขึ้น พอไปดูโปรไฟล์มันก็คนเวียดนามนี่แหละ คือผมไม่ได้อวยไทยนะ อะไรที่ดีผมก็บอกว่าดี อะไรที่ไม่ดีก็ต้องบอกว่าไม่ดีแค่นั้นแหละ มีความเห็นมาตอบกลับบอกว่าไม่ต้องกังวล อีก 6 ปีต่อมาคุณจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการในเวียดนาม ความเห็นต่อมาเขาบอกว่าเวียดนามจะไม่มีทางกลายเป็นญี่ปุ่นรายต่อไป เวียดนามจะเป็นได้แค่เวียดนาม มีคนเวียดนามมาตอบกลับบอกว่ามันคือโชคชะตา คุณไม่สามารถหยุดสิ่งนี้ได้ ความเห็นต่อมานี่เขาบอกว่าฉันมาจากญี่ปุ่น ฉันไม่มีความสุขเสมอไปหรอกที่ต้องทำงานหนัก มีคนเวียดนามมาตอบกลับบอกว่า เวียดนามสามารถสร้างสมดุลระหว่างการทำงานหนักและความสุขได้ เวียดนามคนต่อมาก็บอกว่า ย้ายไปอยู่เวียดนามสิ เชื่อฉันทุกอย่างจะง่ายขึ้น ชีวิตก็จะง่ายขึ้น คุณเริ่มต้นวันใหม่ด้วยกาแฟเวลา7โมงครึ่งและทำงานตอน2โมงเช้าจนถึง5โมงเย็นและไปดื่มเบียร์กับเพื่อนๆ มีคนมาบอกว่าเวียดนามคุณไม่ได้เป็นผู้นำหรอก คุณเป็นผู้ตามหลังในเอเชีย ความเห็นคนต่อมานี่เขาบอกว่า เวียดนามก็เป็นเวียดนามนั่นแหละที่มีแนวทางในการพัฒนาและยั่งยืนเป็นเอกลักษณ์ของตนเอง ในฐานะคนเวียดนามเราไม่ต้องการให้เวียดนามพัฒนาตามแบบวิถีของญี่ปุ่น เราต้องการพัฒนาเศรษฐกิจโดยรักษาวัฒนธรรมดั้งเดิม สังคมที่มั่นคง และผู้คนที่มีความสุข ในขณะที่ญี่ปุ่นน่ะสูญเสีย น่าจะหมายถึงว่าสูญเสียความสุข สังคมหดหู่อะไรประมาณนั้น คนต่อมาก็บอกว่าฝันกลางวันต่อไป คนต่อมาบอกเสือเอเชียถัดมาเนี่ยได้แก่เวียดนาม มาเลเซีย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์และไทย ก็ไม่รู้ว่าหมายถึงอะไรนะ แล้วทำไมต้องเอาไทยมาไว้สุดท้ายเลยเนี่ย แล้วก็มีคนมาบอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกอีก1 ล้านปีเวียดนามเนี่ย ความเห็นตอบกลับบอกว่ามีเพียงคนทรยศเท่านั้นที่คิดเช่นนั้น ความเห็นต่อมานี่เขาบอกว่า มันไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะ ที่เวียดนามจะเจริญได้ขนาดนั้นน่ะตราบใดที่คนเวียดนามรู้วิธีปฏิบัติตามกฎหมาย อย่างน้อยที่สุดก็เท่ากับชาวญี่ปุ่น ประมาณว่าพวกเองหัดปฏิบัติตามกฎหมายซะมั่งสิอายญี่ปุ่นเขาไหมจะไปเทียบกับเขาน่ะ ก็น่าจะประมาณนี้ นี่ผมก็เพิ่งจะรู้อุปนิสัยของชาวเวียดนามจริงๆนะ จากความเห็นทั้งหลายแหล่เนี่ย ค่อนข้างขี้โม้เพ้อเจ้อนะ แต่ก็ไม่ทุกคนหรอกเฉพาะคนที่มาแสดงความคิดเห็นนี้เท่านั้นแหละ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ